สนใจสร้างรายได้กับแอปของเรานะคะทำอย่างนี้นะคะ ให้มาที่หน้าโปรไฟล์นะคะเพื่อนๆค่ะให้จิ้มลงอย่างนี้นะคะ จิ้มลงอย่างนี้นะคะ แล้วมันก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วทักมาค่ะ พิมพ์คำว่า สนใจนะคะ โอเคนะคะ แล้วเราจะส่งคลิปสร้างรายได้ไปให้เพื่อนๆลองไปศึกษา แล้วท่านใดที่คิดว่าตัวเองทำได้นะคะ ฟังคลิปจบคิดว่าทำได้ เราก็จะดึงคุณเข้ากลุ่มสอนงานค่ะ ไปเรียนชนิดแบบจับมือทำไม่ว่าคุณจะทำไม่เป็นทำคลิปไวรัลไม่เป็นทำคลิปสร้างแต่งภาพไม่เป็นรายโอเอไม่เป็นเราสอนทุกอย่างค่ะเพื่อนๆขอแค่คุณมีใจที่อยากจะมาเรียนรู้ด้วยกันกลุ่มสอนงานของเรานะคะเพื่อนๆแม่เบนค่ะ เป็นแม่ทีมที่ปรึกษาสูงสุดนะคะ บอกเลยว่าใครมาอยู่ด้วยปังปุริเย่แน่นอนค่ะเพื่อนๆค่ะ สนใจก็ทักมานะจ๊ะ โอเค